ว้าว ทุกคนดูนี่
แสงแรกของวัน
ที่อุทยานนกน้ำทะเลน้อย
อยากถ่ายรูปถ่ายบรรยากาศสวยๆแบบนี้
ต้องมาที่นี่เลยอื่นเราต้องสารภาพก่อนเลยนะครับ
ก่อน
เพราะว่าเรามาที่นี่แบบกระทันหันมากๆ ที่รีสอร์ทศรีปากประจองที่พักที่นี่ไม่ทันนะพลาดมากๆ เพราะบรรยากาศที่นี่ควรค่าแก่การนอนค้างคืนเลยจริงๆ แต่ไม่เป็นไร
เจ้าของรีสอร์ทใจดียังให้เราได้เหมาเรือกันอยู่
ล่องเรือที่ศรีปากประเราเหมาไป หนึ่งพัน กว่าบาทนะครับ เรือนี้สามารถนั่งได้ ห้า คนทำไมต้องเหมาเรือที่นี่ เพราะว่าเราต้องการเวลาที่มากขึ้น ล่องเรือได้นานขึ้น จัดไปเลย สอง ชั่วโมงครึ่ง เพื่อรอถ่ายภาพควายน้ำทะเลน้อยที่หาดูได้ยากสุดๆ นี่ไง น้องๆกำลังเดินกินหญ้าในน้ำเป็นซีนที่น่ารักมากๆ และที่ขาดไม่ได้ก็คือต้นลำพูต้นนี้ที่เราล่องเรือมาดูจนถึงที่ feel เหมือนหลุดไปอยู่ในหนังเลยทุกคน สวยแปลกตาจริงๆ มาทะเลน้อยทั้งที ถ้ามาไม่เห็นซีนนี้ถือว่าพลาดมากๆ นั่นคือดอกบัวแดงที่บานสะพรั่งเต็มท้องน้ำเลยครับ จดไว้เลยนะครับ ช่วงตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ถึงเมษายนเท่านั้น ถ้ามานอกเหนือจากเดือนเหล่านี้
ก็จะได้เห็นวิวพระอาทิตย์ขึ้นและวิถีชีวิตการยกยอของชาวบ้านบรรยากาศตัดกับแสงสีส้มของพระอาทิตย์ขึ้นสวยมากๆเลยครับ
บ้าน สวย
แต่อาจจะต้องมาตั้งแต่ช่วงเช้ามืดเลยนะครับ นี่คือทริปสั้นๆ ที่เต็มไปด้วยความว้าว ความคุ้มค่า และสำหรับใครที่ได้มาเที่ยวพัทลุงที่นี่ก็เป็นหนึ่งสถานที่ที่แนะนำเลยครับ มีคลิปพวกเราแบบเต็มๆนะครับ กดที่ไบโอและตามไปที่ลิงก์ได้เลยครับ